เป็นกระเป๋ากีตาร์โปร่งขนาด สามสิบหก นิ้วค่ะ มีด้วยกัน สาม สี ด้านหน้าก็จะมีเป็นช่องเก็บอุปกรณ์ให้นะคะ เป็นขนาดใหญ่เลยนะคะ หูจับนะคะ จะเป็นหูจับแบบที่บุฟองน้ำมา กระชับมือค่ะ แล้วก็นุ่มมือด้วย มีความแข็งแรงแล้วก็หนานะคะ ด้านหลัง จะมีเป็นตัวสายสะพายหลังให้ มีการบุฟองน้ำมาให้เช่นกันนะคะ มีเป็นที่เกี่ยวให้กันล้มนะคะ เผื่อไปแขวนกับ ตะขอเกี่ยวได้ ก็จะเป็น ตัวซิป รุ่นนี้จะบุฟองน้ำหนานะคะ ในส่วนของด้านในกระเป๋านะคะ จะมีตัวสำหรับล็อกคอให้นะคะ แล้วก็ บุกันน้ำด้วย ซิปรูดเก็บง่ายด้วยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย กระเป๋า สามสิบหก นิ้ว แต่ละสีก็ แล้วแต่ความชอบนะคะ สวยต่างกัน แล้วก็อันนี้สีแดง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างก็จะมีกันกระแทกให้ด้วย